อบต.คลองสี่มีการขับเคลื่อนนโยบายในการพัฒนาด้านต่างๆถึงหกด้านด้วยกัน หนึ่งในนั้นคือการพัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ โดยในตำบลคลองสี่ถือว่ามีสัดส่วนผู้สูงอายุต่อประชากรในพื้นที่ค่อนข้างมาก ด้วยเหตุนี้คณะผู้บริหารจึงจำเป็นต้องมีการวางนโยบายให้รัดกุม เพื่อนำไปใช้กับผู้สูงอายุได้อย่างครอบคลุม และเห็นผลต่อเนื่องมากที่สุด ซึ่งอบต.คลองสี่เล็งเห็นว่าผู้สูงอายุคือบุคลากรชั้นดีที่มีคลังความรู้มากมาย และสามารถส่งต่อประสบการณ์ทั้งหลายไว้ให้คนรุ่นหลังได้
ค่ะสำหรับตำบลคลองสี่นะคะในปัจจุบันนี้ก็มีประชากรทั้งสิ้นอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบสาม คนนะคะเป็นผู้สูงอายุ สี่พันหนึ่งร้อยเก้า คน ก็คิดเป็น สิบหกจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ถือว่าตำบลคลองสี่ของเราเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วนะคะแล้วก็คาดว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะคะเราจะเป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอบต.คลองสี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นท้องถิ่นนะคะที่ใกล้ชิดกับ พี่น้องในชุมชนมากที่สุดในทุกๆวัย ในด้านประชากรของผู้สูงอายุเมื่อมีจำนวนมากขึ้นนะคะอบต.ก็จะต้องมุ่งมั่นนะคะที่จะดูแลนะคะ ที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุให้ ได้อยู่อย่างมีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นทุกๆวันนี้เราจะมีกิจกรรมด้านต่างๆนะคะโดยมีศูนย์ฟื้นฟูคุณภาพ ชีวิตผู้สูงอายุนะคะแล้วก็มีคณะกรรมการนะคะในศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเพื่อที่จะได้ดูแลกิจกรรมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางด้านสุขภาพร่างกาย นะคะจิตใจกิจกรรมทางสังคมนะคะ ซึ่ง การพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุในตำบลคลองสี่ของเราเนี่ยเรามองว่า เมื่อผู้สูงอายุมากขึ้น เราควรที่จะใช้หลักการทางด้าน ชุมชนเข้มแข็ง การบูรณาการ ของหน่วยงานต่างๆแล้วก็การมีส่วนร่วมของชุมชน ที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาแล้วก็รับมือกับสังคมผู้สูงอายุของเรานะคะ ในกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องของกระบวนการมีส่วนร่วมของทางผู้สูงอายุและหน่วยงานต่างๆรวมทั้งการใช้ ชุมชนเป็นหลักนะคะเป็นฐานในการ ดูแลผู้สูงอายุ เราจะมีอาสาสมัคร บริบาลท้องถิ่นนะคะเพื่อที่จะเป็นผู้ที่ดูแลผู้สูงอายุที่เป็นผู้ป่วยหรือมีภาวะพึ่งพิง เรามีครอบคลุม ทุกหมู่บ้านเลยนะคะเพื่อที่จะส่งออกไป ดูแลฟื้นฟูให้เขามี ภาวะที่ดีขึ้นพึ่งตนเองได้นะคะแล้วก็ลดภาระของครอบครัวจุดมุ่งหมายเนี่ยเราไม่อยากให้ผู้สูงอายุถูกทอดทิ้ง ไม่อยากให้เศร้าไม่อยากให้เหงา นะคะก็อยากให้ มีกิจกรรมทางสังคมด้วย นะคะแล้วก็ไม่อยากให้ถูกส่งไปสถานสงเคราะห์นะคะในวันที่ครอบครัวไม่พร้อมทั้งเรื่องของสวัสดิการและด้านการส่งเสริมอาชีพนะคะเพื่อไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเพราะฉะนั้นอบต.คลองสี่ก็จะมีกิจกรรมที่จะดูแลผู้สูงอายุอย่างต่อเนื่องตลอดมาค่ะ
อบต.คลองสี่เชื่อว่าผู้สูงอายุยังมีศักยภาพที่จะทำอะไรได้อีกหลายอย่าง หากมีการช่วยเหลือและสนับสนุนให้ตรงจุด คอยส่งเสริมและให้กำลังใจในหลายๆมิติ อย่างเช่น การมอบประกาศนียบัตรให้กับผู้สูงอายุที่เป็นต้นแบบดีเด่น เช่น ต้นแบบด้านการดูแลสุขภาพกายและใจ ต้นแบบด้านการประกอบสัมมาอาชีพ ต้นแบบด้านคุณธรรมจริยธรรม พร้อมทั้งชวนผู้สูงอายุมาร่วมกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ ในโครงการสูงวัยสบายดี ซึ่งก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี มีการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยในตำบลคลองสี่ยังมีผู้สูงอายุบางท่านที่มีความรู้เกี่ยวกับการทำขนมโบราณ เช่น การกวนกะละแมที่นับวันเริ่มหาดูได้ยากในปัจจุบัน อบต.คลองสี่มีการจัดโครงการอบรมส่งเสริมการประกอบอาชีพ เพื่อหารายได้เพิ่มเติมให้กับผู้สูงอายุ เช่น การอบรมทำหมวกหลากสี การอบรมทำยาหม่องเหลือง ให้ผู้สูงอายุมีส่วนร่วมในงานประเพณีวัฒนธรรมประจำปี เช่น ประเพณีลอยกระทง ประเพณีการแข่งขันเรือพาย ที่เปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้เข้าร่วมการแข่งขันในประเภทอาวุโส ซึ่งผู้สูงอายุสามารถทำการแข่งขันได้สนุกไม่แพ้ประเภทอื่นๆเลยทีเดียว อีกกิจกรรมหนึ่งที่ผู้สูงอายุสามารถทำได้ดีไม่แพ้กัน คือการเข้าร่วมโครงการกองทุนบุญขยะ โดยโครงการนี้จะเป็นการรับบริจาคขยะรีไซเคิลที่ขายได้ เพื่อนำเงินเข้าสู่กองทุน เอาไว้ใช้ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อมอบให้กับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง โดยมีการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ และส่งมอบไปแล้วหลายราย เช่น เครื่องผลิตออกซิเจน เครื่องดูดเสมหะ ลูกบอลบริหารมือ รอกออกกำลังกาย ถุงมือยาง เป็นต้น และเพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทางอบต.คลองสี่ได้มีการจัดให้มีอาสาสมัครบริบาล ที่ได้รับการฝึกอบรมมาเป็นอย่างดี ลงพื้นที่คอยช่วยเหลือและดูแลผู้สูงอายุ พร้อมกับนักกายภาพบำบัด ซึ่งปัจจุบันมีอาสาสมัครบริบาลทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน และจะมีการฝึกอบรมเพิ่มขึ้นอีก เพื่อรองรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงในอนาคตอีกด้วย
เดิมเป็นอะไรคะ หมอนรองกระดูกอ่ะ
มันน็อกเบาหวาน
อ๋อน็อกเบาหวาน
อ่า แล้วเป็นหมอนรองกระดูกด้วย
ทับเส้น
จ้ะ
เดินไม่ได้
เรียนไหมล่ะ
วางมาเป็นไงบ้างตอนแรกนอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียว
แล้วเขา
เขาก็มาช่วยพยุงมั่งอะไรมั่ง ช่วงที่ลุกไม่ได้
เขาสอนให้เราออกกำลังกายอะไรไหม
สอน ก็มีท่าเราก็ทำตาม
ทำตาม
ตามเขาบอกจ้ะ
สมมุติว่ากวางไม่อยู่พี่ทำต่อไหมสมมติกวางมาสอนไว้วันเนี้ย
ต่อต่อ
ก็ทำต่อเนาะ
จ้ะ
แล้วมันค่อยๆเห็นผลไหมว่าดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ดีขึ้น
เนาะ น้องนักกายภาพมาดูมั่งเปล่าอันนี้หมอนิว
มามา
อ่า
เขาก็มาสอนท่า
อ่า
ให้เราบริหาร
ให้เราบริหาร
จ้ะ
เราก็ทำต่อทุกวัน
จ้ะ ทุกวัน
ดีไหมคะมีบริบาลลงมาเยี่ยมเนี่ย
ดีดี
ดีนะทำไมงั้นเราไม่ใจสู้แน่ดูแล้ว
วางกันใส่ได้
อ่า
ถ้าเราไม่สู้แล้วใครจะช่วยเรา
เออ กวางมาพูดอยู่นานไหมฝ่าเราจะกึบมายกขาขึ้น
ก็มาวันนั้นก็ยึดสู้เลย
ขึ้นเลยพอไอ้กวางมาก็ขึ้นเลยอ๋อนี่เป็นแรงบันดาลใจเนี่ย
พอดี อืม
แขนขา ยกได้ได้หมด บริหารทุกวัน
บริหารทุกวัน
ยืนได้เองยืนได้
ยืนได้เองแล้วจากเดิมไม่ได้ใช่ไหม
จากทีแรกไม่ได้ อันนี้อย่างเดียว อ่ะเนี่ยเห็นปะ
อ๋อ
ปล่อยมือ
อ่า
เออ
เห็นไหม
ด้วยความคาดหวังที่จะนำสุขภาพที่ดีมาสู่ผู้สูงอายุในตำบลคลองสี่ให้มากยิ่งขึ้น อบต.คลองสี่จึงไม่หยุดพัฒนาศักยภาพของผู้สูงอายุ ผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆ พร้อมทั้งพัฒนาศักยภาพของเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุข ให้พร้อมรับมือได้ทุกสถานการณ์ โดยอบต.คลองสี่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะดูแลสุขภาพผู้สูงอายุให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก และอบต.คลองสี่จะดำเนินการจัดตั้งศูนย์ดูแลผู้สูงอายุแบบเบ็ดเสร็จต่อไปในอนาคต